หมากเหม้า ได้เมือตำแล้ว สมใจเหมาเนาะบัดนี้ ได้กินตำหมากเหม้า สีแดงงามเลย ว้าว หน้าตามันสิเป็นแบบเข้มข้นแฮงเนาะ กันกินยามมื้อเที่ยงได้ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาทุกคนไปกินหมากเหม้า จักสิมีหรือบ่พี่น้อง เตรียมแจ่วไปคักแน่เบิ่ง เอ้ย สาวแปรเพิ่นมีคนขี่นำแล้ว พี่น้อง ปะรถไว้ในเถียงเอื้อยเรา ไปนาเรา ไปกินอยู่นาเรา
สบายดีทุกคน
<laughs> เตามันกำลังติด มันกำลังสิเบิด อันพื้นได้เนาะ เราเฮ็ดเตา ส่วนหลายดังถ่านนำเราแหละพี่น้อง สั่ง เราอยู่ใกล้ป่านี่ อยู่ใกล้ป่า ป่าหัวนา มีกอข่าและกอไค มื้อเช้ามาพ่อเฒ่าซาถือพาโต้ไปไล่มาเพื่อมายามตากะ ฮอดป่าแล้วพี่น้อง ก็มันหลายก็สิเอาไปตำพี่น้อง มาส่องบ่อนนี้ก็มีอยู่บ่อน บ่อนนี้คือหมากหวดใหญ่ เอ้ย หมากเหม้า หมากเหม้านี่ หมากเหม้านี่คันบ่เข้าใจนี่สิคิดว่าอันเดียวกับหมากหวด หมากเหม้าคือหมากเหม้า หมากหวดก็คือหมากหวดพี่น้อง หมากหวดนี่สิเป็นยามเดือน 5 เดือนมันสุกเนาะ แต่หมากหวดน่ะมันสุกยามนี้ แต่ว่าคันเฮามาแบบนี้ เออ แล้วก็แม่นต้นหมากเหม้า มีหมากอยู่เบิ่ง มีอยู่ เด้พี่น้องเห็นแล้ว สาวลอยหาก็เห็นว่ามันทันละสุกคำลอย นี่พี่น้อง นี่เห็นแล้ว
ตำกินซ้ำคือแซ่บ
ตำมาสด ถ้ามันสุกน่ะแซ่บเด้ มันบ่สุกเนาะ
นี่มาตัวนี้ กินเลย เดี๋ยวมันจะตัว
ทำสมผัดฝับ มาเด้อพี่น้อง มากินหมากเหม้า ถ้ามันแจ่วอันปลาแดกคือสิคักเนาะ อื้อหือ พร้อมกัน กินคาต้นเลย มีหอดยุงมากินจ่อย ป้าดกเลยพวกแก นี่พอ
มือเลย
กินคาต้นเลย มันมีแต่หมากดิบมันเนาะ จะคือหมากหวายนี่ มันสิส้มๆ แต่ว่าในมันน่ะฝาด ทางในยังมีอยู่เลยต้นมัน
เออ มีอยู่
แซ่บ หมากเหม้าดิบ กินส้ม มาเด้อพี่น้อง
ส้มหมากเหม้า
เสียงหมาหายใจก็ดังเด้
มันเมื่อย ชุกแบบข้องอะไรเนี่ย
ชุกสิบ่ตัวนี้ งามเลยต้นนี้นะพี่น้อง หมากนี่พอดี
ใหญ่พร้อม
ใส่หมากใหญ่พร้อม กำลังสุก เอาไปตำกิน เป็นหมากใหม่ธรรมศาสตร์
ก่อนจะตำก็กินส้มกัน
ป้านี่ดำๆนี่แซ่บ มันมาละสุกปานใดครับ หมากน้อยๆแต่ว่าแซ่บ เขาเอาไปเฮ็ดไวน์ได้เลยหมากมันไวน์เนาะ
ได้หมากเมา
ไวน์หมากเหมา
มาเอาหมาก
เหมานำกันทุกคน นี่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 ต้นนี้ดกนี้
อ๋อ
กำลังเหิมเลย
นี่
เอาไปตำกินพี่น้องเพราะว่ารสชาติมันออกฝาดๆสมๆเลยตอนมันกำลังเหิมถ้ามันสุกนี่มันสิหวานเลยเด้
โหตัวนั้นเนี่ยน่านะ
นี่คือหมากกระเพนี่เนาะ หมากนี้ใหญ่ไปเนาะ
เด่น
ใช่ หรือว่าตั้งมันสุกแล้วแล้วมันดำบ่ อุ้ย
เด่น
ใช่ปะ
ดีสนา
หล่นเบิดหล่นเบิด วีมันได้เด้อมันสิหล่น เสียดาย ไม่ได้บัดนี้ได้หลายโพด ถ้ามาบ่ได้เห็นเด้อ อ๋อ งามดีทุกคนนี่
ตัวนี้นะ
ต้นนี้สมบูรณ์แบบอยู่ เอาไปตำกินพอดีเนาะ
แซ่บพอดี
สมมันหวาน
พอดีกินแซ่บ ดีละการเลยเนาะ นี่เลยค่ะใบตังกุงตัวนี้
ใบเลียง เก็บใส่ใบเลียง เอาทั้งใบมันสลัด ได้รอยอยากบ่ หล่นเด้ หมากตัวมันสุกนะหล่น หมากหล่นมันพอเอาใส่ใบตองบัดนี้ แต่มันสิเหี่ย ได้สมใจแล้วพี่น้อง สาวแปนะอยากกิน ส่วนสลัดแต่เมื่อวานนี่ลัดยันบ่มี ลัดว่าอย่ามันเสียเถียว
ข้างล่างจ้ะ
เพราะมันเป็นหมากไม้ธรรมชาติเนาะ นี่แหละ กกกะหลายเพราะมันอุดมสมบูรณ์เนาะป่านี่ ต้องเป็นป่าที่ว่าฮกเนาะ หมากหวด เว้ย หมากเหมา
หัวใหญ่
ป่าหัวใหญ่เนาะ
หัวใหญ่ อันนี้นางอะ แล้วก็ไม้ตะคำไปนะ บอกคน
มันส้มอยู่แต่ว่ามันหวานผาด
บ่ส้มแฮง
บ่ส้มแฮง นี่ เก็บเอาไปตำกินพี่น้อง
ป้าพวกไอ้พวกนั้นหลาย
กกอันนี้แล้วเอยเหยียบนะ กกงามน้ำเงียงปลาดุก
แต่ยังน้อยเนี่ยโหแขนหักย้อนซื้อได้นี่
เพิ่นน่ะเก็บเอาอีหลี
ก็ยังก็กระดูกไหปลาร้าให้เดียหัก
แข็งกกหมากเหมา
กระดูกไหปลาร้า
กระดูกหายปลาแดก
ไหปลาแดก
นี่เนาะ
ตบเอื้อน
ตกต้นหมากเหมา
น่าเสือ มันอยาก
แต่ยังน้อยคือว่าแซ่บๆคือว่ามันเป็นรสชาติแบบสมๆหวานๆ
ก็ยังหน่อยก็สิแซ่บตอนเราเป็นเด็กน้อยขนมกินมันบ่มีหลายมีแต่หมากไม้ป่า
บ่มีเนาะ หมักใหม่
ถ้าบ่มีหมากไม้ป่าคือสิบ่ใหญ่มาจนฮอดเท่าซุมื้อนี้ว้ายบ่แม่นเว้าหยอกพ่อบอกว่าน้องสาว ตกกหมากเหมาแล้วก็ย้านพ่อหายบ่ได้เก็บแต่แล่น
เพลงหน่อยพากระตกเนาะมา
ตกไม้ตกอีหลีเด้นำทางลมมันดำหู
อืม
หมากเหมาน้อยอันนี้นะ ย่างเดี๋ยวพันหน่อยดิ
แต่ว่าบ่
แต่ว่ายุงกินแซ่บดีสิเฮา
เหมาส่วนหลายมันเป็นหมักเป็นตำหวยเนาะ ทางมา
จะคือหมากอันน่ะ หมากพริกไทยนี่
ที่เขาอ่อนเนาะ
คือกันเลย จะลอยกินจนบ่อยากเบิ่งครับมันบ่สุกมันก็บ่อยากแซ่บเพราะมันสุกเด้อมันกินดิบนะ
ส้มสดใส
พี่น้อง ได้เมื่อตำแล้วสมใจอยากตำใส่กระปูขึ้นมาขามแต่ว่าแซ่บปะจ๊ะเนาะ
ตำ
เออ
ก็หมักเหมาพี่น้องใบมันเบิ่งเบิ่ง อันนี้หมักเหมาหน่อยถ้าหมักเหมาใหญ่มันสิน่าใหญ่กว่านี้ เสาแปรมันปิดอย่างเดียว ทำสิตำมัน
เบิ่งกินอะไร คือจะ
ใช่ปะ
มันบ่เค็ดแขวคือมะขาม ค่ำแล้วนะพี่น้อง
อ๋อ
คือแบบว่าคันที่เอามาตำกินตอนค่ำเลยก็บ่ทันแล้วปะ เมื่อบัดนี้
ค่ะ
จะลอยกระไดกระโจยพริกเกลือ
อันนี้ก็แม่นบ่เป็นเดี๋ยวหันยอดมันกิน
อันนี้ก็แม่นกบ
กิน
บ่ยัง
เออละต้น
จะลอยคุยคุยจิลอยคุยจิลอย ยุงลาย ก็สิชวนไปในยุงลาย จะไก่กันหนึ่งเนาะ มันจากต้นพี่น้องหลายต้น ไปเมื่อวันนี้มาตำกินอยู่เฮือน อยู่นา <coughs> เซอแปรเพิ่นเอาไปตำกินกับผักกะแยงพี่น้องมันนี้มันงามผักกะแยง
ทางกลกบมันกบเข้าไปอยู่ใช่ไหม
หมักหวดเอาไปตำใส่กับหมากอันหมักหวดเบิดปี หมักเหมา หมักเหมาน่ะไปตำใส่กันกับหมักกล้วยแล้วก็หัวสิไคร้
อืม
กินกับผักกะแยง
เดี๋ยวลุกมาแล้ว มันบอก
ต้นงามมะลิเนาะ น้ำผึ้ง
คือสิแม่นน้ำบุกละ
ลุกแล้ว
เออบอลขุดกบตะกี้
มีแต่งูแล้วสิขึ้นมา
เออมีแต่บอลขุดกบ
อุ้ยพยายามละ
เบิ่งผักขะแยงจำกับนานผัก นานผักธรรมศาสตร์
สิเป็นดอกอะไรนี่ จะซื้อ
ค่ำแล้วเนาะค่ำไวเลยพอละ ไล่น้องพ่อแล้วคันว่าค่ำละ เห็นหยังก็เก็บเอา หม้อรีบัน แหมพี่น้องมาฮอดหน้าเดี๋ยวสิตำหมักเหมาเนาะบัดนี้ อ้อ บ่แม่นเบิดแล้วบ่กกมัน มันอยากซ้ำเนาะเอาใส่ตู้เย็นไว้ เฮาเอาไว้แต่เมื่อวานนี่ทุกคน หมักเหมา เสียงไปใส่บ่พี่น้อง เอาไปล้างน้ำก่อน ล้างก่อนพี่น้องก่อนจะเอาไปตำเสียดายเลยหมากสุกมัน ล้างมันสิบ่เสียรสชาติบ่เนาะ หยังสลัดบัดนี้ทั้งเสียรสชาติทั้งอยากล้าง ล้างขี้ดินออกเนาะ บ่มีดอกขี้ดินนำ
บ่มีบ่เอาทรงมัน
ใบมันก็กินได้ <laughs> รัดคือเก็บมาบัดนี้ แต่มันเป็นงามเนาะ พี่น้องเก็บมาแล้วล้างทำความสะอาดเดี๋ยวเราเทศเมนู ตำหมักเหมาเนาะ <laughs> จะแม่นยากนะชีวิตข่อยเนาะ มีแต่หมาเนี่ยมาเป็นหมู่พี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้ ใส่หมักพริกก่อนพี่น้อง ใส่หมักเทียมอยู่ว่าตำหมักเหมานี่ ครั้งแรกนะทุกคนที่สิกินมื้อนี้ปกติเราเอามามันจะกินกับแจ่วแล้วก็เบิดแล้ว
จักแหละ
น้ำตาลใส่น้ำเนาะ ตำหลายๆก่อนกินตอนค่ำๆเนี่ยพี่น้อง บ่มันบ่อันนั้นดอกเฮากินเมื่อวานนี้ยังบ่เจ็บท้อง เพราะว่ามันเป็นหมักใหม่ฝาดๆแต่ก็บ่แน่ใจ
บ่กันแต่นะบ่
จักใส่น้ำก็ได้บ่ ตำพี่น้องมันยังมีใบตองมันอยู่ ตำทั้งก้านเลยสลัดเห็ดคือสิหวานอยู่บ่จักอันนี้ใส่น้ำตาลมันสิบ่หวานปานเพิ่น โอ้ยง่ายๆนึงตำแล้วก็ยุ้มกลางมันออกเนาะ ตำหมักเหมา กินส้มยามมื้อแลงพี่น้อง สาวๆนี่มักกินส้มนะบ่ปฏิเสธยามกินได้อยู่คุยามตอนเที่ยงคืนก็บ่ไหวพี่น้อง ยันแต่แล่นตำกันในข้างห้องน้ำอยู่ เออมันเป็นน้ำเนาะ
ใส่จานก็ได้
ป้าพี่น้องน้ำมันจะคือไวน์
เนาะ
เป็นสีม่วงๆงามดี
เออคือดิ แดงงามมาเลยร้อย จะไปเข้าตาบ่ละ
เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยออกสีดำๆ
ใส่แป้งนัวพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกทุกคน มะพริกนะใส่ลงไปแล้วกับผักเทียม จักสิเป็นยังไงวะ เคยกินตำหมักเหมา เคยกินแต่กับแจ่วถ้ามันมีแต่กลางแต่พี่น้อง น้ำลายแตกเลย แซ่บแน่นอน ที่โทษนำมานะสีแดงงามเลย ว้าว นี่ทุกคน ตำหมักเหมา ซิมก่อนซิมก่อนทุกคน มาซิมกัน
เป็นไง มาเด้อทุกคนตำหมากเหม้า
เห็นเขาเทวดาเพิ่นนั่งเบิ่งอยู่ เป็นหยังเทวดาจังนั่งเบิ่งนางฟ้ากินอยู่พี่น้อง เป็นหยังคือเอิ้นนางฟ้าอยู่สวรรค์ตอนนี้นะสวรรค์เขต ยอมยกธงขาว เบิ่งสลอยซิม <laughs> สอง ยับแล้วยับแล้ว
ไปกินแล้ว
เพิ่นนี่สแปรเราอยู่ในช่วงที่ว่าอยากกินส้มเด้พี่น้อง เราก็เลยกินได้ นี่หน้าตามันสิเป็นแบบเข้มข้นแห้งเนาะ กันกินยำมื้อเที่ยงได้อยู่
ได้ยังไง
โอ้กินกับปลากระแยงบัดนี่
ขอกัน
มันแบบเนี้ยพี่น้องผู้หญิงสิได้กินส้มเดือนหนึ่งกินเทื่อหนึ่งเนาะสิมีความอยากส้มแห้ง
มันเป็นผักกระแยงเลยเนาะ
ขอกัน
จะกินหญ้าก็แล้วกันเลย สลัดยอมพี่น้องกินบ่ได้ ปานนั้นไปแซ่บ มันสม
เข้ากัน
ตำเส้นมะกล้วยจะว่าเข้ากันกันเนาะเห็นนั้นเวลาเพิ่นขายอันตำมัน ตำเมี่ยงนะ เห็นหมักอันนี้แหละ
ข้าวตามมะขามเนาะ
คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้มันจะมีความฝาดอยู่ สลอยไปเบิ่งต้มมันก่อน ส่วนเจ้าแปรกินผู้เดียวพี่น้องมัน เอากินดีละกินกินได้
เป็นซีก็จะคืออันตบมัน
ว่าแม่นหมักเหมาตกลงไปใส่แล้วจ้ะ สงสัย แมน แน่นอน อีหลา บรรยากาศยามแลงทุกคนได้ยินแต่เสียงนกแกนแวนคันยามมันเขาออกห่วงหรือบ่เขา กลมแล้วนกแกนแวนมันสิฮ้องนกแกนแวนน่ะคันยามมันดำนามันไปใส่เนาะคือบ่เห็นมันฮ้องคันยามนี่ได้ยินแต่เสียงมันฮ้อง มันก็แซ่บปานนั้นไป สลัดมันกินบ่ได้เซาแปรอยู่ในช่วงอยากสมก็เลยกินได้ ตะเวนเหลืองแล้วทุกคนผู้คำแล้ว อีแม่กับอีพองัวภูเขาคอกแล้ว ไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งต้มมันก่อนมานี่ พี่น้องตอนนี้ก็กินบ่เบิดซ้ำตำหมักเหมามันสมแฮง <laughs> เฮาสิถ่ากินมันแซงเนาะโอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ล่ะก็สิขอตัวไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็สิไปบุญ ส่งเฮืออยู่สะหวันนะเขตไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายถ่ากินมันแซง
บ๊ายบาย